มันเป็นอีกภพหนึ่งของเขาเนี่ย แลบลิ้นหอบแหกๆเลย ทั้งหิวทั้งกระหายทั้งร้อนโอ้สารพัด อดอยากลำบากมาก เดิมเป็น เศรษฐีมีทรัพย์มาก แต่ก็ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่มีศรัทธา เวลาพระมาบิณฑบาตก็ เบรกไว้เลย ห้ามไม่ให้มา แถมด่าว่าไล่ไปอีก เนี่ย เปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤต โอกาสจะได้บุญก็เอาความตระหนี่มาห้ามแล้วมาขวางซะ เลยเป็นวิกฤต ไม่ทำกับพระอย่างเดียวนะ ดู สมณะชีพราหมณ์หรือยาจกเข็นใจมาขอก็ บอกว่าไม่มีเงินไม่ให้ ยังไงก็ไม่ให้ เวลาจะทานอาหารเศรษฐียัง สั่งให้คนใช้ปิดประตูบ้าน เพราะกลัวพระหรือยาจกจะผ่านมาเห็นแล้วจะมาขอ นี่ขนาดนั้น แล้วพอมีข่าวว่าจะมี พระท่าน เดินธุดงค์มา ธรรมจาริกมาในหมู่บ้าน ยังหวงถึงขนาดนี้เลย ไม่ให้พระ ได้ดื่มน้ำได้อาบน้ำบอกชาวบ้านลูกน้อง ให้เอาหญ้าไปถมลงไป ในบ่อนั่นแหละ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น ทั้งบ่อนี่ก็เป็นของสาธารณะนะ ห้ามหมด ไม่ให้พระมาให้ลำบาก แล้วก็ ยิ่งไปกว่านั้นอีก รื้อสะพาน
โอ้
ที่จะข้ามมาหมู่บ้าน ดูให้รื้อหมดเลย ตระหนี่ขนาดนั้น อย่างนี้รวยชาติเดียว ไม่เคยตระหนี่อย่างนี้มั้ง
ไม่มีครับ
ใครไม่ตระหนี่ รวย มาดูอีกเปรตหนึ่ง เปรตทูลอยากเยื่อ เศษขยะเหม็นคลุ้ง เหม็นมากกว่าในเมืองมนุษย์เยอะทีเดียว เปรตแบกของเหม็นอยากเยื่อที่เหม็นเหม็น เรามาดูบุพกรรมเขา เป็นสมภาร เจ้าวาดวัดแห่งหนึ่ง แต่เป็นคนตระหนี่ในเสนาสนะ เสนาสนะที่พักอะไรต่างๆนี่ก็เยอะแยะ แต่ก็หวงแหน เจอพระดีๆเนี่ยผ่านมาขอพักสักคืนสองคืนอะไรเนี่ยไม่ได้ ไม่น่าเชื่อนะ เป็นพระเนี่ยเวลาทำบุญได้บุญเยอะ เราทำบาปก็มากกว่าฆราวาส ไปตกมหานรกแล้วก็ขึ้นมาเป็นเปรต เพราะฉะนั้นนี่ พอตนีที่ก็เลยมาเป็นเปรตชนิดนี้ อ่ะมาดูอีกลีลาหนึ่ง เปรตชายงาม เปรตรูปหล่อ ตัวก็เป็นเปรต แต่บนหัวเนี่ยจะมี พวงมาลัยก็เรียกอะไรมงกุฎ เป็นดอกไม้สีเหลือง ของดอกคูณ หล่อแต่ว่าทรมาน มีความหิวกระหายทุกข์ทรมานทั้งร้อนทั้งสารพัดไปหมดเลยเหมือนกับเปรตทั้งหลายนั่นแหละ นี่หลังจากขึ้นมาจากมหานรกแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้สวมมงกุฎดอกไม้ เรามาดูบุพกรรมของเขาก็แล้วกัน เดิมก็เป็นอย่างนี้ เป็นในพลานสมัยนั้น ยังไม่ไฮเทคใช้ธนูยิงสัตว์ล่าสัตว์เป็นประจำเพื่อเอาเนื้อมาย่างขาย หาเลี้ยงชีพกันไปวันๆนี่ขายเนื้อย่างขาย เอาชีวิตของผู้อื่นมาเลี้ยงชีวิตตน เพราะเขาฆ่าสัตว์อย่างนี้ นี่ปาณาติบาตตายแล้วไปมหานรกขึ้นมาเป็นเปรต แต่ที่มีมงกุฎเป็นดอกไม้สีเหลืองเพราะ วันหนึ่งไปเจอดอกคูณเขาก็เอามาร้อยเป็นพวงมาลัยถือไปเรื่อยๆกำลังเพลินๆเจอเด็กน่ารักสองคน กำลังหน้าบวชเป็นสมณเณรเลยเนี่ย
ครับ
เห็นแล้วก็รักก็ให้ด้วยความรัก เห็นไหมจ๊ะเนี่ยแค่ให้ดอกไม้ด้วยความรักเอ็นดูเด็กน้อยๆผู้ไร้เดียงสายังมีอานิสงส์ถึงขนาดนั้นนี่แต่ให้เด็กที่มีศีล10เป็นสมณะน้อยเทือกแถวดอกกองสมณะใหญ่นี่นะบุญจะขนาดไหน แล้วยิ่งถ้าหากว่า ลูกเณรสมณะน้อยนี่ได้เข้าถึงองค์พระถึงดวงในตัว นี่ถ้าเอาดอกไม้บูชาอย่างนี้นะหมดสิทธิ์เป็นเปรตเป็นชาวสวรรค์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเขาตายแล้วก็เลยมาเป็นเปรตรูปหล่อแต่ว่าหิวโหยทุกข์ทรมานมาก มาดูอีกเปรตหนึ่ง เขาลอยอยู่ในอากาศ มีน้ำเหลืองไหลแล้วก็ไฟลุกท่วมตัว ไอ้ที่ลอยเขาเหาะหนี เปรตพวกนี้มีฤทธิ์นะเหาะได้โดยวิบากกรรมเหมือนนกนั่นแหละ อันนี้อีกากระไหลจิกตีมันเหาะหนีกันไปพ้นเลย มีน้ำเหลืองน้ำหนองไหลเยิ้มท่วมน้ำตัว เดิมเป็นอย่างนี้ เป็นพระราชินี อัครมเหสีเป็นยอดหญิง แต่พระราชานะมีธรรมเนียมเนี่ย มีสุดที่รักหลายคน มีรักที่สุดนั่งข้างๆนั่นแหละ รักที่สุดหนึ่งคน สุดที่รักหลายคน บางคนไม่ได้เป็นพระราชาก็ยังมีอย่างนี้นะ
<laughs>
แอบมีกัน แต่ว่า ความริษยาเนี่ย มันไม่ละเว้นใครเลย แม้แต่อัครมเหสี
โอ้
เพราะฉะนั้นพระราชาโปรดสนมคนไหนเนี่ย มา ก็จะเจอฐานไฟอย่างนี้แหละโดนสาป้
โอ
ด้วยแรงริษยา ทำให้เขาเกิดความทุกข์ทรมานเพราะฉะนั้นเปรตที่เห็นอยู่นี่ เป็นอดีตอัครมเหสีนะเห็นไหมจ๊ะว่าไม่เลือก ชนชั้นวรรณะเลย นี่มันเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้น เราจะหนีเรื่อง ความคิดคำพูดและการกระทำไม่พ้น เพราะเราต้องคิดเราต้องพูดเราต้องทำในชีวิตประจำวัน ถ้าเราไม่ศึกษานี่นะ คิด พูดทำเนี่ยที่เป็นอกุศลได้ และผลก็คือไปอบาย นี่ดูนะจ๊ะ มันเป็นเรื่องที่เราหนีไม่พ้นเลย เรื่องของกฎแห่งกรรม จะต้องศึกษากันเอาไว้ให้ดีทีเดียว เรื่องนี้ไม่ศึกษาไม่ได้ อย่าดูเบาไม่ได้นะจ๊ะ เราจะได้ อยู่ในสังสารวัฏนี้ได้อย่างภัยและก็มีชัยชนะ